สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ ก็ ก็จะมีสไตล์ใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้น วันนี้วันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด แป๊บๆก็ใกล้จะครึ่งปีแล้วเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะ เรามีอะไรอยากที่จะทำลงมือทำได้เลยนะคะ อย่าปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่านะคะ เพราะว่าโลกวันนี้มันมีการ เขาเรียกว่าเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ของบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรามีโอกาส ของบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะสามารถที่จะทำได้ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการต้องได้ละทิ้งอะไรบางอย่าง เพราะว่าทุกๆสิ่งมันมีอยู่แล้วก็ต้องดับไป เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่กับเรามานานบางอย่างมันอาจจะต้องเปลี่ยน อะไรที่มันควรสมควรจะมาเป็นของเรา เมื่อถึงเวลามันก็จะเป็นของเรา แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ การที่เราจะมีโอกาส ไม่ใช่ว่ารอให้โอกาสเข้าหา แต่เราต้องเดินเข้าหาโอกาสด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ หน่อยทำเป็นสไตล์ใหม่ หน่อยสับอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทักทายกันนิดนึง พูดคุยกันนิดนึงนะคะ หลังจากที่หน่อยสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ วันเสาร์นะคะ สวดมนต์เสร็จปุ๊บ ก็เลยอยากที่จะมาถามองค์ครูครูบาอาจารย์ว่ามีสิ่งไหนอยากที่จะบอกจะกล่าวนะคะ ให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ โดยที่หน่อยสับ ไพ่นะคะ สองสำรับ อันนี้เป็นไพ่ขลังนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า Wild Reflection นะคะ Tarot นะคะ เด็กนะคะ ซึ่งสองสำรับนี้ก็ อ่า ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แต่ว่าเราจะเอามาอ่านรวมกันนะคะ ทีละคู่ ทีละคู่ ดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยบอกกล่าว อ่ะ มาดูกันเลย ก็เป็นการฝึกการอ่านนะคะ ไพ่ไปด้วยสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็สนใจอยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะศึกษาในการอ่านไพ่ไปด้วย ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ ฟังแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จับใจความแล้วก็ อืม โน้ตเอาไว้นะคะ สำหรับบางอย่างที่หน่อยสามารถที่จะสอดแทรกให้ได้หน่อยก็จะสอดแทรกในเรื่องของความหมายหรือว่าทิศทางของไพ่นะคะ โอเคมา ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ องค์ครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีสิ่งไหนอยากจะบอกจะกล่าวขอให้ได้หน่อยได้เปิด เอ่อ ได้เปิดออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ Six of Wands Six of Wands Wands นี่คือธาตุไฟนะคะ Wands นี่คือธาตุไฟ ไม้เท้านะคะ ธาตุไฟ ไม้เท้านะคะ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของการลงมือทำ การ take action การมีเป้าหมาย การมี passion การทำงานต่างๆ ซึ่ง Six of Wands เนี่ยเห็นไหมคะ คนที่เลี้ยงนะคะ เลี้ยงอะไรเนี่ย เลี้ยงกวางเนาะ ขับ อ่า ขี่ม้าสีขาว แล้วก็เลี้ยงกวาง เหมือนเขาประสบความสำเร็จแล้ว จริงๆ Six of Wands เนี่ยนะคะ หกไม้เท้ามันเป็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จ ก้าวเข้ามาสู่ความสำเร็จในระดับขั้นหนึ่งแล้วของการทำสิ่งต่างๆนะคะ ของคนคนนี้ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับไพ่ใบนี้ แสดงว่าไพ่ใบเนี้ยต้องเป็นไพ่ประจำตัวของ ของหน่อยแน่เลย หรือว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยสับไพ่หน่อยเปิดไพ่มาแล้ว ตั้งแต่ได้ไพ่ขลังมาเมื่อวาน หน่อยเปิดมาประมาณ สองสาม คลิป หน่อยอัดไว้ หน่อยเปิดได้ไพ่ใบนี้ใบแรก สี่คลิปมั้ง หน่อยเปิดได้ไพ่ใบนี้ใบแรกประมาณ น่าจะทุกครั้งเลยไหมอะ เลขห้า สี่คลิป เดี๋ยวหน่อยต้องไปย้อนดูไม่แน่ใจ สาม หรือสี่ สี่คลิปนี่แหละ เปิดมาได้ใบนี้ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่าไพ่สองใบนี้สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หรือแม้แต่กระทั่งตัวหน่อยเองนะคะ หน่อยได้บอกให้กับเพื่อนๆ อ่านให้กับเพื่อนๆ ก็เหมือนกับหน่อยได้มีการ อ่า เตือนให้กับตัวเองให้ได้รู้ว่าในทุกๆเส้นทางความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณจงเป็นคนที่สะสมประสบการณ์ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องโพธนา ไม่จำเป็นต้องทำทุกขั้นตอน แล้วต้อง ต้องบอกใครมากมายนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้อะ มันจะต้องมีการเขาเรียกว่าเก็บข้อมูล หรือว่าการ อ่า เขาเรียกว่าแอบที่จะทำอะไรบางอย่างก่อนที่จะเป่าประกาศออกมาให้คนได้เห็น ทุกๆเส้นทางมันมีทั้งคนหวังดีแล้วก็หวังไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าให้ ให้ความสำเร็จนั้นมันเป่าประกาศออกมาเอง ไม่จำเป็นต้องบอกในทุกขั้นตอนเส้นทาง บางคนก็จะชอบบอกคนนู้นคนนี้ว่าเออทำอันนี้อยู่นะ อันนี้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนู่นนี่นั่น หน่อยจะบอกเอาไว้เลยค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มาบอกคุณเอาไว้ว่าคนที่อยู่รอบข้างเรามันมีทั้งกัลยาณมิตรที่เป็นบวกแล้วก็เป็นลบ เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่คุณทำแล้วสามารถที่จะเก็บข้อมูล เก็บหลักฐานเอาไว้ได้อะ ขอให้คุณเก็บไว้ให้ดีๆค่ะ ให้ความสำเร็จมันเป่าประกาศออกมานะคะ อันนี้คือไพ่ใบแรก คู่ที่สอง Seven of Cups Cup นี่คือถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย คำว่าถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดนะคะ ซึ่งเจ็ดเนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นในลักษณะของความฝัน การมีตัวเลือก การมีทางเลือก หรือการมีความคิดจินตนาการนะคะ เลิศล้ำ อยากทำนู่นนี่นั่น อยากเป็นไปในทิศทางไหน หรือการมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือก หรือการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองฝันเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าการที่จะทำให้ออกมาประสบความสำเร็จนี่คือเราต้องลงมือทำด้วยนะ เพราะว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยบางทีมันจะเป็นในลักษณะของได้แค่คิดแต่ยังไม่ลงมือทำสักทีนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งนี้หน่อยรู้สึกว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการที่คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือก หรือว่ายังจับเส้นทางชีวิตของตัวเองยังไม่ได้ว่าจะไปในทิศทางไหน อะไรคือสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลง อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เรานะคะ สามารถที่จะลงมือทำได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้า คืออยู่คู่กับตัวเองไปนานๆ คำว่าเก็บออมในที่นี้หน่อยมีความรู้สึกว่าจะเป็นในลักษณะที่การที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณทำอะไรมาประสบการณ์ของคุณน่ะมันสั่งสมแล้วมันเก็บเอามาได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว หน่อยเชื่อแน่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ มาบอกว่าคุณมีตัวเลือกมากมายนะคะ เข้ามาหากคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกในชีวิต บอกเอาไว้เลยว่าคุณเป็นคนที่โชคดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะบุญเก่าก็ดี หรือสิ่งที่คุณเคยทำดีมาก็ดี สั่งสมให้คุณกลายเป็นคนที่บางทีพบเจออุปสรรคปัญหาก็มีคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วย มีคนที่แบบว่า อ่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทางไม่ตันน่ะค่ะ พอพบเจออุปสรรคปัญหาคุณก็ตัง ทางไม่ตัน คุณมีคนที่พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีคนช่วยมากมาย แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมด้วยบุญบารมีที่คุณทำมา บางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นๆ พอถึงจังหวะเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ หน่อยมีความรู้สึกว่า คุณจะพบเจอคนที่จะเข้ามาเกื้อหนุนคุณนะคะ ด้วยทั้งคุณความดีที่คุณทำไว้ หรือด้วยทั้งประสบการณ์ที่คุณทำที่ผ่านมา การเก็บสะสมมา และอีกในหนึ่งก็คือหน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เรามีประสบการณ์ที่มากมายหลากหลายเนี่ย มันจะสามารถที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเลือกเส้นทางนำความฝันให้กลายเป็นจริงได้ บางทีคนคนหนึ่งฝันเยอะแยะมากมายมโนไปนะคะ แต่ว่าแต่ละสิ่งอย่างที่เป็นทางเลือกน่ะ มันก็เป็นความสุขของเราแหละ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าอย่าทำให้ความฝันเป็นเพียงแค่ความฝัน คุณจงลงมือทำได้แล้วนะคะ เก็บสะสมเก็บเกี่ยวเก็บออมประสบการณ์เอาไว้นะคะ ทำหลายอย่างมันก็อาจจะทำให้คุณได้รู้ว่าเส้นทางไหนเส้นทางคือเส้นทางที่ใช่ เส้นทางไหนคือเส้นทางที่เหมาะสมกับคุณต่อไปนะคะ อ่ะ ไพ่ใบที่สาม ห้าเหรียญ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนบางคนนะคะ อันนี้เหรียญอยู่นี่เนาะ ห้าเหรียญ จะบอกเอาไว้เลยว่าไพ่สำรับ อ่า ที่มีไพ่ minor อ่า minor เนี่ยนะคะ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะ ไพ่หมายเลขห้า ทุกสำรับ อ่า ทุก ทุก ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ไม้เท้า ดาบ หรือแม้แต่กระทั่งถ้วย ห้า เนี่ย เป็นอะไรที่มีพลังงานในเชิงลบมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น ห้า เหรียญหน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะกำลังได้เดินทาง ออกไปสู่เส้นทางแล้ว คือเลือกเส้นทางแล้ว ทีนี้กำลังจะออกมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางที่ตัวเองได้วางแผนเอาไว้ บางคนอาจจะได้ไปไกลบ้านไกลเมือง บางคนก็อาจจะต้องเดินทางไปตามลำพัง เพราะเส้นทางที่ตัวเองเลือกบางทีมันไม่มีคนเห็นด้วย หรือบางคนอาจจะรู้สึกกำลังเหน็ดเหนื่อยบนเส้นทางที่คุณกำลังดำเนินชีวิต หรือกำลัง take action อยู่ตอนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกัน พรหมลิขิต หน่อยรู้สึกว่าสิ่งที่มาขยายเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณเลือกนั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมานะคะ ให้คุณต้องได้ดำเนินไป แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าการที่คุณได้เรียนรู้ทั้งความลำบาก ทั้งการเดินไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว และก็โดดเดี่ยวเนี่ย บางทีเนี่ย หน่อยรู้สึกว่าทางข้างหน้าของคุณนะคะ มันไม่ได้โดดเดี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ หน่อยคิดว่ามันเหมือนกับบางอย่าง มันเป็นเหมือนกับคำมั่นสัญญาที่เราเคยบอกว่าจะทำ และเราต้องได้ทำนะคะ พอเราดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย หน่อยมีความรู้สึกว่าเราจะได้พบในเส้นทางอะ บางทีอะ กว่าจะไปถึงเป้าหมาย มันก็ต้องมีโดดเดี่ยวบ้าง หรือระหว่างทางเราจะได้พบเจอหน่อยเชื่อแน่ว่าองค์ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตร คนที่มีความคิดเหมือน หรือได้เจอองค์ครูครูบาอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่เขาสามารถที่จะให้องค์ความรู้ สามารถที่จะทำให้คุณปลดล็อกพันธนาการบางอย่างบนเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ก็ได้นะคะ เพราะบางทีเนี่ยสมมุติการที่เราอยากที่จะเอาง่ายๆเลย เรื่องการปฏิบัติ บางคนอยากที่จะไปเข้าหา คนรอบข้างเนี่ยไม่ได้มีคนที่เขาสนใจอยากที่จะเข้าสู่ทางธรรม การเดินทางสายกลาง การปฏิบัติ การฝึกสมาธิทุกอย่าง แต่ว่าคุณได้มีความรู้สึกว่าอยากจะเดินในเส้นทางสายนี้แล้ว พอคุณตัดสินใจเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย เริ่มต้นมันอาจจะมีความเหนื่อยท้อแท้โดดเดี่ยวนะคะ แต่เมื่อคุณเดินไปสักพัก สักพัก หน่อยเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอองค์ครูครูบาอาจารย์สังคมหรือ community ที่มีความคิดเดียวกันกับคุณ เขาจะจัดสรรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จะจัดสรร เขาเรียกว่าสวรรค์สรรสร้างเนาะ เหมือนกับจัดสรรกลุ่มคนที่มีความคิดมีจิตวิญญาณ หรือมีความเชื่อความศรัทธาเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน ให้ได้มาพบมาเจอกันนะคะ เพราะต่างคนก็ต่างมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันนะคะ พอมาเจอกันเหมือนกับ เอ่อ คล้ายๆกับ เอ่อ อะไรดีอะ ที่แตกต่างคนต่างก็เหมือนกับวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ ต่างคนก็ต่างมีทิศทาง มีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายก็มาอยู่ในจุดกึ่งกลางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ความหมายเลยก็คือเดี๋ยวคุณกำลังจะได้พบนะคะ สังคมพบเจอคนที่มีแนวความคิดเดียวกันไปในทิศทางเดียวกัน และจะทำให้เส้นทางของคุณหลังจากเนี้ยมันไม่โดดเดี่ยว แล้วก็ไม่เหงานะคะ อ่ะ มาดูไพ่ใบที่สี่ วันนี้หน่อยจะเอากี่อัน ห้าคู่แล้วกันเนาะ Queen of Swords Swords คืออ่า ดาบนะคะ ดาบนี้ก็เป็นธาตุลม นะคะธาตุลมก็จะเป็นอ้าเมื่อกี้หน่อยลืมบอกไปเนาะ คัพนี่คือธาตุน้ำนะคะ ถ้วยคือธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อันนี้เหรียญก็ธาตุดิน ส่วนอันนี้นะคะ ดาบเป็นธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างเด็ดเดี่ยวชัดเจน นะคะ ตรงไปตรงมา มีความเชื่อมั่นในตัวเอง Queen of Swords คือราชินีถือดาบ คือคนที่มีเป้าหมายชัดเจน มีความฝันเห็นไหมคะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับดักแห่งความฝัน มีความฝันอยู่ในมือแล้วนะคะ ไม่ว่าจะในเส้นทางมันจะมีความยากลำบากมากแค่ไหน ภูเขาแปลว่าความยากความลำบากนะคะ อุปสรรคปัญหา แต่คุณดูหน้าของคนนี้สิคะ กับมือที่เขาเหมือนกับกำลังถืออ่า ด้ามอะไรสักอย่าง แล้วก็มีถือกับดักแห่งความฝัน ความหมายเลยก็คือราชินีถือดาบในสำรับเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณเดินออกมาเนี่ยจากเส้นจากเส้นทางที่เคยอยู่เก่าๆ แล้วมาเดินในเส้นทางใหม่ที่กำลังจะพาตัวเองไปสู่ความฝันเนี่ย นะคะ คุณมีความฝันที่ชัดเจนแน่วแน่แล้ว แล้วคุณก็ผ่านอุปสรรคปัญหามาเยอะแล้วค่ะ กว่าจะมายืนได้จุดนี้ หน่อยมีความรู้สึกว่าณเวลานี้บางคนอาจจะอยู่ในจุดที่ ทำได้อย่างที่ตัวเองฝันแล้ว อยู่ในจุดที่ตัวเองได้มีความสุขกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกแล้ว ผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรมาเยอะแล้ว และก็ที่สำคัญพันสำคัญเลยก็คือ ถึงจะพบเจออุปสรรคปัญหาหลังจากนี้คุณก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าคุณมีอุปกรณ์พร้อม ความฝันพร้อม อุปกรณ์พร้อม พร้อมนะคะ เพื่อที่จะมุ่งทะยานไปข้างหน้า นะคะ เย็นชา คนที่จะเข้ามาสู่จุดนี้ได้เนี่ยบอกเอาไว้เลยว่าบางทีเนี่ยคนที่เดินทางสายกลางเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลย บางทีอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนก็อาจจะมีครอบครัวอยู่ แต่ว่ามันอาจจะถึงจุดที่เรียกว่าต่างคนก็ต่างเกื้อหนุนกันไป ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกันไป จนบางทีเนี่ยเรื่องของความรักความหวือหวาความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ อ่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้มีความหวือหวาไม่ได้มีความอ่า สวีทอะไรแล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะทิ้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนก็อาจจะไม่มีไม่ต้องการอยากที่จะมีคู่ หรือบางคนก็รู้สึกว่าพอแล้วกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาความเจ็บปวดที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราอยู่ตัวคนเดียวบางทีมันก็มีความสุข หรือบางคนที่มีครอบครัวแล้วณปัจจุบันนี้อยู่กันอย่างเพื่อน นะคะความรักหรือว่าความสวีทอะไรก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นบนเส้นทางบางเส้นทางอะค่ะบางคนต้องละทิ้งความฝันที่ตัวเองต้องการอยากที่จะมีใครสักคน เพราะสิ่งที่ผ่านมามันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความแกร่งมากยิ่งขึ้น จนรู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบการที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตอะ คนคนนั้นต้องเข้ามาเกื้อหนุน คนคนนั้นต้องเข้ามาทำให้เรามีความสุขกับการที่เราอยู่คนเดียว เพราะหน่อยเชื่อแน่ว่า Queen of Swords เนี่ย ราชินีถือดาบ บอกเลยว่านิสัยคือคนที่ถ้าสมมุติเป็นโสด เปิดใจค่อนข้างยาก และถ้าสมมุติว่ามีคนเข้ามา จะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือก ถ้าไม่ตรงสเปค ถ้าไม่ใช่ ถ้ารู้สึกไม่ชอบตั้งแต่ที่แรกไม่ยอมเปิดใจเลยจ้ะ เพราะคุณรู้สึกแบบบางคนเนี่ย สมมุติว่าบางคนมีสเปคว่าชอบหนุ่มตี๋สมมุตินะคะ ฝรั่งเอย ชายไทยเอย เข้ามาเนี่ยไม่สนใจไม่เปิดใจตั้งแต่ทีแรก อย่างเงี้ยนะคะ มีสเปคชัดเจน มีความตั้งมั่นชัดเจน ไม่เอนเอียง <chuckles> เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ที่เป็นราชินีถือดาบหน่อยบอกเอาไว้เลยว่า เปิดใจยากมากนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อคุยไปสักพักรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ทิศทางนี้แล้ว คุณจะกลายเป็นคนเย็นชา บ๊ายบาย ไซโยนาระได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเดิน เข้ามาเดินทางสายนี้บางทีก็อาจจะเป็นคนที่ อาจจะละทิ้งหรือว่าไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ได้ แต่ถ้ามีเข้ามาแล้วมีแล้วทำให้มีความสุขระหว่างทางเนี่ยก็โอเค ก็ ก็คุยได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมาทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความทุกข์ รู้สึกว่าไม่มีความสุขบนเส้นทางนี้ เชิญออกจากพื้นที่ส่วนตัวของฉันได้เลยจ้ะ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ใบสุดท้ายใบที่ห้า Seven of Wands Wand มาทุก มาทุก อ่า มาทุกธาตุเลยนะคะ Wand คือไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า ไม้เท้าคือธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่ค่อนข้างที่จะบ้าพลัง มี passion มีความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณดูเส้นทางอันนี้สิ คือการที่จะข้ามน้ำไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้เนี่ยนะคะ คุณต้องมีความ เขาเรียกว่าต้องสะสมประสบการณ์นะคะ กว่าจะได้ไม้เท้ามาแต่ละอันเนี่ย แล้วก็มาเชื่อมโยงใส่กันเพื่อที่จะพาตัวเองข้ามไปถึงอีกฝั่งเนี่ย บอกเอาไว้เลยว่าไม่มีใครสามารถที่จะมาห้ามคุณได้แล้ว ถ้าคุณได้ตัดสินใจจะทำอะไร ธาตุไฟนะคะ วานเนี่ย เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะ เด็ดเดี่ยว แล้วก็ฉะฉานนะคะ เมื่อมีทางเลือก เมื่อมีเส้นทางที่เลือกแล้ว ใครก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้จ้ะ ถึงเส้นทางนี้จะเป็นอะไรที่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยอะไรหน่อย แต่ถ้าคุณเลือกแล้วคุณก็ไม่หวั่นนะคะ คุณพร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้านะคะ เจ็ดไม้เท้า คือบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการไปสอบแข่งขัน มันก็อาจจะมีเขาเรียกว่าคู่แข่งต่างๆมากมายนะคะ เจ็ดไม้เท้ามันเป็นในเรื่องของการพยายามทำเพื่อ เพื่อให้ได้มา โดยการพยายามนั้นคือเป็นเราที่เป็นฝ่ายพยายามเองนะคะ ในเส้นทางสายนี้นะคะ การปฏิบัติหรืออะไรก็ดี ณ ตอนนี้หรือว่าการทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณก็ดี ในเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในขั้นตอนที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกแค่นิดเดียว คุณเลือกเส้นทางแล้ว คุณพาตัวเองเดินไปแล้ว แล้วหลังจากนี้ก็คืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือการ อ่า สะสมนะคะ ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งคุณไม่กลัวค่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าณเวลานี้ คุณเลือกเส้นทางของตัวเองได้แล้วนะคะ บางคนก็อยากที่จะมาเป็นเหมือนหน่อยนะคะ ก็มาดูคลิปของหน่อยหรือหมออื่นๆนะคะ ดูเอาไว้เพื่อที่จะศึกษา บางคน คนอื่นๆเขาไม่ได้เห็นด้วยนะ แต่ว่าคุณก็อยากจะทำเพราะคุณรู้สึกว่ารักในเส้นทางสายนี้ หรืออยากที่จะทำบนเส้นทางสายนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจงจำเอาไว้เลยค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าทุกคนถึงจะเกิดมาในตระกูลเดียวกัน เกิดมาในสังคมเดียวกัน แต่ความชอบ ความศรัทธา ความเชื่อของแต่ละคนแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเราเอง และอาจจะทำให้คนอื่นไม่เห็นด้วยเนี่ย บางทีมันเป็นเส้นทางของเราเนาะ ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมดังมากๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บางทีมันเป็นเส้นทางของเรา เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องได้เลือกด้วยตัวเอง อันไหนขอดูไพ่ขยาย สมบูรณ์ หน่อยมีความรู้สึกว่าด้วยความที่คุณมีความเชื่อความศรัทธาในตัวเอง ความเชื่อความศรัทธาในองค์ครูครูบาอาจารย์ หน่อยเชื่อว่าสักวันคุณจะประสบความสำเร็จ ไพ่ใบนี้มาการันตี ดอกบัวคือความเชื่อคือความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือศาสนาที่คุณนับถือ คุณยกเอาไว้ให้เอาไว้เหนือหัวเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบคุณจะไม่ อ่า หน่อยรู้สึกว่าคุณจะไม่เดินไปในเส้นทางที่ผิดน่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าบัวเหนือน้ำแล้วอะ บัวที่เกิดขึ้นมาเหนือน้ำแล้วเป็นบัวสีทองด้วยนะ จริงๆแล้วดอกบัวเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งศาสนา เป็นสัญลักษณ์แห่ง อ่า มันเป็นสิ่งที่เราเอามาไหว้เอามาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นดอกบัวน่ะ มันจะมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วอะค่ะทุกคน พอเราเห็นดอกบัวหน่อยเชื่อว่าทุกคนจะรู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงความศรัทธา ความเชื่อ ความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสมบูรณ์แบบ ความขลังอะ ความขลังนะคะ แต่ทีนี้อันนี้ไม่ใช่ดอกบัวอย่างเดียวนะ แต่เป็นดอกบัวสีทอง มันมีความสมบูรณ์แบบ เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาแล้วไม่พอ ทองยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีมูลค่า มีคุณค่า เพราะฉะนั้นหน่อยรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เหมือนมาการันตีให้กับคุณว่าเส้นทางชีวิตของคุณที่คุณเลือกเดินหลังจากนี้จะนำพาให้คุณไปสู่เส้นทางที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง เพราะคนที่สามารถที่จะเชื่อมั่นในตัวเองได้น่ะ ต้องเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง ทุกคนมีคุณค่าหมดค่ะ เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ยึดถือคำพูดของคนอื่นมาตีค่ามาตีราคาของเรา มันไม่มีใครสามารถที่จะมาตีค่าตีราคาเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ หากเราเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจงเชื่อเอาไว้เลยว่าไม่ว่าจะไป ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณจะกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกพราวมาก คุณเคยเห็นคนที่เขามีความ มีความชาย มีออร่า มีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความแบบเห็นคุณค่าในตัวเองไหมคะ ตอนเขาพูด ตอนเขาสื่อสาร หรือตอนที่เขาแบบไปตามสถานที่ที่แบบมีสังคม มีคนเยอะแยะมากมาย เขาจะเฉิดฉายออกมาเลย เพราะฉะนั้นการที่คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบ และมีคุณค่าในตัวเองหลังจากนี้ คุณจะต้องเลือกเดินในเส้นทางที่คุณเลือกด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จงมุ่งมั่นต่อไปนะคะ หน่อยเชื่อว่าสักวันคุณจะได้พบเส้นทางที่จะทำให้คุณมีความสุขระหว่างทาง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีออร่าออกมาแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคน เนี่ย แปลกมากๆเลย ใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ขอให้พิมพ์คำว่า คุณค่าในชีวิตนะคะ เนี่ย สีทองเป็นดอกบัว สัญลักษณ์แห่งการความเชื่อการบูชา สีทองคือคุณค่า มีมูลค่า เพราะฉะนั้นคุณค่าของชีวิตค่ะ เป็นสำคัญ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย